เอามาตั้งพี่มาตั้งพี่มาเบิ่งกองยาวบ้านเฮาสอนให้มามาไปไปไป
เออเออไปไปไป
สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้าในที่สุดกระถินน้อยก็ได้กินแกงเห็ดปวกแรกของปีเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้กระถินน้อยกำลังพาไปเก็บเห็ดปวกจ้าพี่น้องเห็ดปวกที่เก็บอยู่นี่เอิ้นว่าเห็ดปวกจิกเด้อจ้าเด้อดอกมันจะเป็นแหลมๆขายาวๆแบบนี้ละจ้าพี่น้องได้มาสดๆใหม่ๆก็จะมาแกงสู่พี่สู่น้องกินเด้อจ้าก่อนที่เราจะเอาไปแกงเราก็ต้องมาทำความสะอาดก่อนเนาะจ้าวิธีทำความสะอาดเราก็จะขูดๆเหยื่อข้างนอกที่มันติดขี้ดินออกเนาะจ้าเนาะแล้วเราก็จะไปล้างน้ำสะอาดน้ำที่เราใส่ล้างนี่ก็เราจะหยอดเกลือลงไปจักหน่อยเนาะจ้ามันจะล้างออกได้ง่ายดีแล้วก็เห็ดมันจะบ่เปื่อยบ่หักเนาะจ้าเนาะนี่ค่ะผู้ใดได้กินแกงเห็ดปวกแล้วขอเสียงหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวอีกประมาณเดือนมันก็จะออกอีกรอบหนึ่งจ้าพี่น้องเห็ดปวกบ้านกระถินน้อยมันจะออกอยู่3รอบจ้า มีเดือนกรกฎาเดือน ประมาณตุลาแล้วก็กันยาจ้าพี่น้องเดือนกันยาเขาเอิ้นว่าเห็ดปวกเขาดอนะจ้าเนาะนี่ค่ะวิธีการแกงเห็ดก็ง่ายๆจ้าพี่น้องเอาเห็ดที่ล้างทำความสะอาดแล้วใส่ลงไปในหม้อตำบักพริกลงไปความเผ็ดตามชอบเลยเด้อจ้าหรือว่าผู้ใดอยากจะใส่หัวหอมแดงใส่ตะไคร้ไปนำก็ได้แต่ว่ากระถินน้อยบ่ค่อยมักใส่เนาะจ้าเนาะเฮาก็หยอดน้ำลงไปเนาะจ้าเอาน้ำหน่อยๆก็พอเด้อแกงเห็ดบ่ต้องใส่น้ำหลายจ้าเดี๋ยวน้ำหวานจากเห็ดมันก็จะออกมาเองเนาะ พอทุกอย่างสุกเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือผงชูรสและก็น้ำปลาแดกนัวๆจ้ามื้อนี้กะทิหน่อยจะแกงใส่ยอดบะอื้อจ้ายอดบะอื้อหรือว่ายอดฟักทองนะคะเอามาแกงใส่เห็ดปวกกะแซ่บเด้อจ้าพี่น้องหวานหอมไปนำกันเนาะแต่ว่าบางคนก็แนะนำเข้ามาว่าให้ใส่ผักใส่หรือว่ายอดมะระขี้นกเนาะจ้ากะทิหน่อยก็ยังบ่ทันได้ลองเดี๋ยวรอบหน้าเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวไปหาเก็บเห็ดได้อีกก่อน พอสุกแล้วเฮาก็ใส่ผักอีตูเป็นอย่างสุดท้ายจ้าพี่น้องแล้วก็คนๆให้ผักอีตูมันสุกก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้าพี่น้องเห็ดปวกบ่ต้องแกงโดนเด้อจ้าพี่น้องบ่ต้องย้านมันเบื่อเพราะว่าเห็ดปวกนี่เป็นเห็ดสามารถกินดิบได้เด้อจ้าพี่น้องสมัยก่อนๆเนี่ยคือกินดิบมาตลอดแต่ว่าช่วงนี้ด้วยสารเคมีหรือหยังมันหลายเนาะค่ะเฮาก็เอามาเฮ็ดสุกดีที่สุดเนาะจ้าเนาะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้ใดบ่ทันได้กินแกงเห็ดปวกก็มากินนำกระถินน้อยเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าผู้ใดกำลังเข้าป่าหาเห็ดก็อย่าลืมฉีดยากันยุงเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ยุงหลายแฮงเดี๋ยวจะเป็นไข้เลือดออกจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปกินแกงเห็ดแซ่บๆก่อนเด้อค่ะบ๊ายบาย